เสียงอะไรไม่รู้ร้องอักอักอัก เสียงนกอะไรคะ ไม่ใช่กาเหรอ <laughs> กระยางหรือเปล่า กระยางขาว หรือว่าอีกา ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้ว ห้าโมงสามสิบห้าค่ะ ของวัน พฤหัสเหรอคะ วันพฤหัสค่ะ ยี่สิบเก้าแล้วค่ะ ทำไมไวจังเลยเนาะ อยู่ในห้องทั้งวัน <laughs> ไม่ได้ออกไปข้างนอกเลย สวัสดีเจ้า